สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดี กลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปของเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2565 ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีในเรื่องทั่วๆไป แม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป แม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆ เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลงหัวใจ แม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย King of Wands 10 คทา 9 ถ้วย 4 ถ้วย 8 คทา 3 เหรียญ 9 ดาบ 6 ถ้วย Engagement Keep an open mind Separation ไพ่หมายเลข 5สำหรับดวงชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมมีไพ่หมายเลข 5 ขึ้นมา ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หมายถึงตัวเราจะได้รับการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้ดวงชะตาชีวิตนั้นแคล้วคลาดจากพยันอันตรายใดๆทั้งปวง แล้วก็จะมีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างจะแม่นยำด้วยนะคะ ข้อสังเกตของไพ่ใบนี้ก็คือนะคะ ถ้าที่ผ่านมาใครคิดดีทำดีไม่เคยคิดร้าย ไม่เคยคิดเบียดเบียนคนอื่นนะคะ สร้างแต่กรรมดีมาตลอด ผลของกรรมดีนะคะ ที่เราสั่งสมมานั้น จะส่งผลดีในปัจจุบันทำให้ดวงชะตาชีวิตนะคะ ของเรามีโอกาสพบเจอนะคะ กับสิ่งที่ดีงาม ถึงแม้ว่าใครก็ตามที่กำลังเผชิญอยู่กับเคราะห์กรรมบางสิ่งบางอย่าง อุปสรรคหรือว่าความทุกข์ยากลำบากใจ แต่ด้วยผลของกรรมดีที่สั่งสมมานั้น จะหนุนนำนะคะทำให้ดวงชะตาชีวิตของเราสามารถก้าวผ่านทุกๆปัญหาไปได้นะคะ ผู้คนก็จะเมตตาช่วยเหลือเกื้อหนุนอุปถัมภ์จะมีคนใจดีนะคะ เข้ามาหยิบยื่นโอกาส แล้วก็ความช่วยเหลือให้กับตัวเราไม่ว่าเรื่องนั้นนะคะ จะเป็นในเรื่องของการงาน หรือว่าการเงินก็ตามนะคะ ดังนั้น ถ้าใครที่มีความรู้สึกว่ามันทุกข์จนท้อจนจะไปต่อไม่ไหวแล้วนะคะ อดทนอีกสักนิดหนึ่งนะ ความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นภายในชีวิตนะคะ ใกล้ที่จะเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วแหละ แต่ในเดือนนี้แม่มดน้อยอยากให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีนะคะ ปล่อยวาง แล้วก็เปิดใจเยอะๆนะคะ ให้ลดในเรื่องของความคาดหวังลงนะ ลักษณะของไพ่สี่ถ้วยเนี่ยเป็นความรู้สึกนะคะ ไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ เป็นความรู้สึกนะคะ หงุดหงิดใจ บางคนเริ่มมีความรู้สึกเบื่อหน่ายกับสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบัน เริ่มเบื่อหน่ายสภาพแวดล้อมที่เราเป็นอยู่นะคะ บางคนเบื่อหน่ายงานประจำที่เราทำอยู่ มีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะออกจากงานนะคะ จะต้องใจเย็นๆนะ ถ้าเรายังไม่ได้มีงานใหม่นะคะ ที่รองรับเอาไว้ อดทนอีกสักนิดหนึ่ง ถ้าใครที่ไปสมัครงานเอาไว้นะคะ แม่มดน้อยมองว่าประมาณในช่วงปลายปลายเดือนพฤษภาคม เพื่อนๆจะมีโอกาสในเรื่องของการงานเข้ามา แต่แม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆเปิดใจ เพราะลักษณะของไพ่สี่ถ้วยเนี่ยหมายถึงงานที่เราได้นั้น จะเป็นงานที่เรายังมีความรู้สึกว่ายังไม่ถูกใจ ยังไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะ ลักษณะของไพ่6ถ้วยขึ้นมานะคะ ส่วนบางคนจะมีโอกาสเก่าๆ ย้อนกลับมาอาจจะเป็นงานเก่าก็ได้นะคะ ที่เราเคยไปสมัครเอาไว้ หรือว่าจะเป็นงานที่บริษัทเก่านะคะ ที่เราเคยทำอยู่ก็ได้ ไพ่6ถ้วยนอกจากนั้นนะคะ จะส่งผลดีนะคะสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเด็ก ไม่ว่าจะเปิดสถานรับเลี้ยงเด็กนะคะ เป็นพี่เลี้ยงเด็ก ค้าขายข้าวของที่เกี่ยวกับเด็กทั้งหลายนะคะ จะมีความสำเร็จมากๆเลย ด้วยอิทธิพลของเจ้าไพ่3เหรียญนะคะ ไพ่ King of Wands แล้วก็ไพ่9ถ้วยเนี่ย ไพ่ทั้ง3ใบนี้จะให้ผลดีกับการค้าการขายนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของเครื่องอุปโภคบริโภค อาหารการกินนะคะ รวมถึงในเรื่องของเสื้อผ้าอาภรณ์ค้าขายออนไลน์ด้วยเช่นกัน แม้กระทั่งนะคะ งานที่กินค่าในหน้ากินค่าคอมมิชชั่น กินเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ได้เงินก้อนใหญ่ ลูกค้านะคะจะเข้ามาอุดหนุนไม่ขาดนะคะ การค้าการขายนั้นนะคะ จะเป็นไปอย่าง คล่องตัวเลยทีเดียวนะคะ การเงินนั้นนะคะ จะสามารถทำเงินได้อย่างมากมายนะคะ สร้างกำไรได้อย่างมากมาย บางคนหยิบจับงานมากกว่า1งานขึ้นไปนะคะ หรือว่าสามารถเปลี่ยนแปลงงานอดิเรกให้เป็นรายได้ขึ้นมาอีกทางหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้าใครที่กำลังคิดนะคะ ที่จะขยับขยายกิจการเพิ่มเติมนะคะ สามารถทำได้นะ รวมถึงนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของหน่วยงานราชการนะคะ แล้วก็หน่วยงานรัฐวิสาหกิจนั้นนะคะ จะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ แต่ก็จะนำมานะคะ ซึ่งภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากขึ้นด้วยนะคะ ส่วนพนักงานประจำน่ะมีลักษณะของไพ่10ดาบนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงงานหนักนะคะ เหนื่อยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนั้นค่อนข้างเยอะ บางคนทำงานเกินตัวนะคะ แต่เหมือนเดือนนี้เจ้านายอาจจะมอบหมายงานที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกก็ได้นะคะ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราเหนื่อยเราท้อ พลังงานมันค่อนข้างจะอ่อนนะคะ งานหนัก แต่เงินก็ไม่ได้เยอะตามงานเลยนะคะ ไพ่9ดาบขึ้นมานะคะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดให้มากนะคะ ความวิตกกังวล ความเครียดสะสมนั้นนะคะ จะส่งผลถึงสุขภาพของเราด้วยนะคะ บางคนคิดถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะ จบมาหมดแล้ว แต่ยังไม่สามารถปล่อยวางได้เลยนะคะ ไพ่6ถ้วยขึ้นมาเนี่ย ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีอาจจะได้รับการติดต่อกลับมานะคะ หรือว่าได้มีโอกาสได้เจอใครบางคนที่เราไม่ได้เจอกันมานาน คนคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนเก่าของเราก็ได้ เป็นเครือญาติของเรานะคะหรือว่าเป็นอดีตคนรักเก่าที่จู่ๆนะคะก็ย้อนกลับมาในชีวิตของเราก็ได้นะคะในเรื่องของการเงินนั้นนะคะค่อนข้างจะคล่องตัวเลยทีเดียวจะมีรายรับเข้ามาเยอะแต่ก็จะมีรายจ่ายที่ออกไปเยอะเช่นเดียวกันสามารถนะคะหารายได้ได้จากหลายทางก็จริงแต่ก็จะมีจังหวะที่การเงินตึงมืออยู่บ้างนะคะระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันเกินความจำเป็นนะคะข้าวของที่ฟุ่มเฟือยมากจนเกินไปจะต้องวางแผนในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีๆนะคะในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นนะคะมีบ้างเล็กๆน้อยๆโชคลาภในเดือนนี้นะคะจะได้จากเด็กๆนะคะรวมถึงโชคลาภที่เกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองแต่ถ้าใครที่ถูกหวยถูกลอตเตอรี่แล้วก็อย่าลืมแบ่งปัจจัยส่วนหนึ่งนะคะไปทำบุญด้วยนะคะ ในเรื่องของการเดินทางนั้นไม่มีอะไรที่น่ากังวลแต่ก็ไม่ควรที่จะประมาทในการดำเนินชีวิตนะคะในเรื่องของการเรียนถ้าใครที่กำลังวางแผนนะคะที่จะไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะหรือว่าศึกษาต่อในคอร์สเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเองนะคะก็ถือว่านะคะมีความสำเร็จแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนะคะสิ่งที่ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีจะต้องให้ความสำคัญให้มากก็คือในเรื่องของปัญหาสุขภาพระมัดระวังการเจ็บป่วยกระทันหันของตัวเราเองรวมถึงคนในครอบครัวด้วยนะคะโรคภัยไข้เจ็บในเดือนนี้ที่จะต้องระวังก็คือโรคไมเกรนนะคะโรคที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของความเครียดสะสมภาวะซึมเศร้านะคะกรดไหลย้อนกระเพาะอาหารลำไส้นะคะอาหารไม่ค่อยย่อยถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีพอมีเวลาแม่มดน้อยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆสร้างบุญสร้างกุศลการสร้างบุญสร้างกุศลที่อยากจะแนะนำในเดือนนี้อยากให้ทำบุญนะคะที่เกี่ยวข้องกับพระภิกษุสงฆ์กับวัดก็ได้นะคะใส่บาตรหรือว่าไปถวายสังฆทานก็ได้หรือว่าทำบุญกับเด็กก็ได้นะคะกับสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าก็ได้แล้วก็อย่าลืมนะคะกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทวดาคุ้มครองคนในครอบครัวเจ้าที่ที่บ้านเจ้าที่ที่ทำงานสรรพสัตว์ทั้งหลายรวมถึงตัวของเราเองด้วยนะคะบุญกุศลตรงนี้นะคะจะหนุนนำค้ำชูนะคะทำให้ดวงชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีประสบพบเจอกับสิ่งที่ดีงามในชีวิตนะคะแคล้วคลาดจากพยันอันตรายใดๆทั้งปวงนะคะหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลนะคะหมั่นเติมบุญในทุกๆวันนะคะเมื่อถึงวันใดวันหนึ่งเมื่อถึงจุดที่บุญกุศลนะคะจะส่งผลถึงตัวเราแล้วนะคะตัวเราก็จะประสบพบเจอกับสิ่งที่ดีงามในชีวิตนะคะจากชีวิตที่ทุกข์ยากมาก่อนนะคะชีวิตของเราก็จะค้นพบเส้นทางใหม่ๆนะคะมีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวได้ดังนั้นถ้าใครที่กำลังท้อนะคะอย่าเพิ่งท้อนะคะอดทนอีกสักนิดนึงนะคะแม่มดน้อยเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเสมอ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นนะคะที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วมีไพ่10คทาขึ้นมานะคะไพ่ใบนี้จะสื่อถึงภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่เราจะต้องแบกรับเอาไว้นะคะบางคนทำงานคนเดียวจะต้องดูแลคนทั้งครอบครัวส่วนบางคนมีความรู้สึกนะคะเหน็ดเหนื่อยกับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะทั้งเรื่องของการงานการเงิน ภาระหนี้สินนะคะการส่งเสียเลี้ยงดูบุตรทำให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีมีความรู้สึกนะคะค่อนข้างจะท้อนะคะกับสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ไพ่เก้าดาบขึ้นมานะคะจะต้องระมัดระวังเรื่องของความคิดนะคะภาวะความเครียดสะสมนั้นนะคะจะส่งผลถึงสุขภาพของตัวเราเองอย่างแน่นอนนะคะเมื่อตัวเราดูแลผู้อื่นแล้วนะคะก็อย่าลืมที่จะหันกลับมาดูแลแล้วก็ใส่ใจตัวเองด้วยเก้าดาบขึ้นมาตรงตำแหน่งคู่ครองนะคะให้ระมัดระวังการเจ็บป่วยกระทันหันของคนในครอบครัวนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นคู่ครองของเรานี่แหละนะคะเมื่อตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่6ถ้วยนะคะไพ่ใบนี้จะสื่อถึงนะคะบุตรแล้วก็บริวารนะคะบุตรแล้วก็บริวารนั้นอาจจะนำพานะคะความรู้สึกนะคะยุ่งยากลำบากใจนะคะความทุกข์ใจมาให้กับผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีไพ่สี่ถ้วยไพ่ใบนี้จะสื่อถึงความรู้สึกนะคะไม่ได้ดั่งใจไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้เป็นความรู้สึกนะคะหงุดหงิดกับผู้คนรอบข้างนะคะหงุดหงิดกับสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่นะคะในเรื่องของชีวิตคู่ในเรื่องของคำว่าครอบครัวนั้นก็คงจะต้องอาศัยในเรื่องของการเปิดใจเยอะๆแล้วแหละไม่มีใครที่เป็นไปได้นะคะอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ซะทุกอย่างหรอกทุกคนย่อมมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียด้วยกันทั้งคู่นะคะแม้กระทั่งตัวเราเองแต่ถ้าตัวเรานะคะปล่อยวางเปิดใจได้ยอมรับความแตกต่างของกันและกันได้แล้วนะคะจะทำให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีนั้นมีความทุกข์น้อยลงด้วยนะคะ Keep an open mind กับไพ่สี่ถ้วยหมายถึงให้เปิดใจเยอะๆนะคะไพ่ separation ขึ้นมาแต่ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีบางคนนะอาจจะมีการตัดสินใจแยกตัวเองออกมาอยู่คนเดียวได้สักพักใหญ่ๆแล้วแหละนะคะบางคนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะตัดสินใจจบปัญหาความยุ่งยากลำบากใจที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคู่นะคะแยกตัวเองออกมา ไพ่6ถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะคะแต่ถ้าใครนะคะที่มีปัญหากับคู่ครองนะคะแยกแยกกันอยู่นะคะเดือนนี้ก็มีโอกาสนะคะที่จะได้รับการติดต่อกลับมาจากคู่ครองนะคะเพื่อขอปรับความเข้าใจกันแล้วก็พูดคุยกันใหม่นะคะตรงตำแหน่งคู่ครองเนี่ยเป็นไพ่หมายเลข9ดาบนะคะหมายถึงตัวเขาก็ทุกข์นะคะไม่น้อยกว่าเราเลยนะคะถ้ารักกันนะคะจะต้องให้อภัยกันเยอะๆประนีประนอมกันเยอะๆในเรื่องของชีวิตคู่นั้นนะคะจะต้องใช้หลักของการให้อภัยนะคะเมตตาให้มากกว่าความรัก สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะบางคนอาจจะกำลังศึกษาดูใจอยู่กับผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีนะคะวันอาทิตย์หรือว่าเป็นชาวราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนสำหรับความสัมพันธ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะแม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆเปิดใจปล่อยวางมากๆนะคะแล้วก็ลดในเรื่องของความคาดหวังลงมาสักครึ่งหนึ่งไพ่สี่ถ้วยนะคะไพ่ใบนี้จะสื่อถึงความรู้สึกเบื่อหน่ายความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจความรู้สึกหงุดหงิดใจนะคะได้ของที่เราไม่ต้องการได้ของที่เราไม่พึงพอใจ คนรักนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์นั้นนะคะอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่ตัวเราคาดหวังเอาไว้ซะทุกอย่างความรักจริงๆแล้วนะคะไม่เคยทำร้ายใครหรอกแต่สิ่งที่ทำร้ายเราก็คือความคาดหวังของตัวเราเองนี่แหละ Keep an open mind หมายถึงนะคะจงเปิดใจนะคะไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบนะคะต่างฝ่ายก็ต่างมีข้อดีแล้วก็ข้อด้อยด้วยกันทั้งคู่แม้กระทั่งตัวเราเองนะคะความสัมพันธ์ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีเหมือนกับเดินทางมาถึงอีกจุดจุดหนึ่งแล้วที่ไม่ใช่ต่างฝ่ายก็ต่างหยิบยื่นแต่สิ่งที่ดีๆให้แก่กันแต่จุดตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าจุดวัดใจนะคะเป็นจุดที่ต่างฝ่ายก็ต่างแสดงออกถึงความเป็นตัวตนของกันและกันออกมานะคะก็อยู่ที่นะคะตัวเราจะรับกันและกันได้มากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าคนทั้งคู่นะคะยอมรับความแตกต่างของกันและกันได้แล้วด้วยความเข้าใจว่าไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะมีโอกาสพัฒนาต่อยอดนะคะเติบโตไปอีกระดับหนึ่งได้อย่างแน่นอนไพ่ separation ขึ้นมาเนี่ยแม่มดน้อยมองว่านะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีบางคนมีในเรื่องของการนะคะห่างกับคนรักของเราได้สักพักแล้วแหละนะคะบางคนพักความสัมพันธ์เอาไว้สักพักใหญ่ๆแล้วแหละเหมือนจะให้ต่างฝ่ายต่างกลับไปคิดทบทวนนะคะถามตัวเองว่าเราทั้งคู่นั้นยังต้องการกันและกันอยู่หรือเปล่าไพ่10คทาขึ้นมาเนี่ยผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสนะคะจะมีความรู้สึกนะคะว่าความสัมพันธ์ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะทำไมความรักมันถึงยากจังนะคะส่วนตัวของคนรักนั้นเป็นลักษณะของไพ่9ดาบนะคะตัวของเขาก็ทุกข์ไม่น้อยไปกว่าตัวเราเลยนะคะเขาก็คิดมากเขาก็สับสนเช่นเดียวกันนะคะเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงไม่เข้าใจนะคะในความเป็นตัวเขานะคะก็เหมือนที่แม่มดน้อยบอกนั่นแหละนะคะอยู่ที่การยอมรับความแตกต่างของกันและกันได้มากน้อยแค่ไหนถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์มาในอดีตนะคะไม่ว่าจะเป็นการพักความสัมพันธ์เอาไว้ชั่วคราวนะคะหรือว่าอาจจะมีการพักเบรกเอาไว้ชั่วคราวแต่ในเดือนนี้น่ะมีไพ่6ถ้วยขึ้นมานะคะหมายถึงจะมีโอกาสได้กลับมานะคะพูดคุยกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันไพ่ engagement ขึ้นมาสิ่งที่แม่มดน้อยเห็นคืออะไรสิ่งที่แม่มดน้อยเห็นนะคะคือความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่นั้นยังสามารถที่จะไปต่อกันได้ engagement หมายถึงจะมีการกลับมาทำความเข้าใจกันใหม่จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะเรียนรู้ถึงข้อผิดพลาดที่ผ่านมาแล้วในอดีตต่างฝ่ายก็ต่างอาศัยความร่วมมือนะคะพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะให้ไปต่อกันได้แล้วแม่มดน้อยก็มั่นใจด้วยว่านะคะถ้าเพื่อนๆยอมรับนะคะความแตกต่างของกันและกันได้แล้วนะคะเปิดใจนะคะรักตัวเขาในสิ่งที่เขาเป็นแล้วความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยังไปต่อกันได้อย่างแน่นอนสำหรับคนโสดนะคะถ้าถามว่าจะมีโอกาสพบรักไหมนะคะเดี๋ยวแม่มดน้อยขอตอบอย่างนี้ดีกว่าแม่มดน้อยมองว่าผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีของแม่มดน้อยนะคะมีโอกาสที่จะมีใครบางคนเดินเข้ามาในชีวิตนะคะแต่เพื่อนๆเหมือนกับมีสเปคหนุ่มในฝัน นางในฝันที่เราวางเอาไว้นะแต่คนที่เขาเข้ามาเขาจะเป็นอะไรที่ผิดแผกแตกต่างนะคะจากที่เราคาดหวังเอาไว้มีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ก็จริงนะคะแต่จะต้องเปิดใจเยอะๆและสองไพ่สี่ถ้วยหมายถึงนะคะการได้ของที่ไม่พึงพอใจความรู้สึกนะคะไม่พึงปรารถนาบางคนคนที่เราแอบรักแอบชอบนะคะเขาก็ยังเฉยๆกับเราอยู่เลยแต่คนที่เรารู้สึกเฉยๆกับเขาไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไรมากมายเขาหรือเธอคนนั้นนะคะกลับรู้สึกกับเรามากมายกลับมารักมาชอบเราซะอย่างนั้นนะคะไพ่ใบนี้แหละสื่อถึงความรู้สึกนะคะไม่ได้ดั่งใจนั่นเองแต่ถ้าใครที่มีความรู้สึกว่าไม่ได้จริงๆแม่มดน้อยนะคะไม่ถูกใจจริงๆนะคะไม่เป็นไรนะคะถ้าใครที่มีความรู้สึกว่ายังไม่ถูกใจนะคะก็อาจจะโฟกัสไปที่ตัวของเราเองก่อนก็ได้นะคะโฟกัสไปที่เรื่องของการงานการเงินก่อนเลยก็แล้วกันนะคะแต่ถ้าใครนะคะที่มีความรู้สึกว่านะคะเราพร้อมเปิดใจนะคะรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้เข้ามานะคะก็ทำความรู้จักเรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปก่อนไม่แน่ว่าคนที่เราคิดว่านะคะเขาคนนี้ไม่ถูกใจไม่ตรงสเปคนะคะเขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นคนที่พิเศษสำหรับเราในวันข้างหน้าก็ได้นะคะโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้ในอนาคตนั้นนะคะยังมีอยู่บางคนพบรักต่างวัยนะคะไพ่6ถ้วยเนี่ยจะสื่อถึงคนที่มีช่วงวัยนะคะที่น้อยกว่าเรามากๆบางคนน้อยกว่าไป10ปีเลยแหละนะส่วนบางคนในทางกลับกันไพ่หมายเลข5นะคะจะสื่อถึงนะคะคนที่มีช่วงวัยที่มากกว่าเราเยอะๆบางคนก็มากกว่าเป็น10ปีเลยแหละนะคะรักต่างวัยมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะ9ถ้วย9ดาบขึ้นมาเนี่ยบางคนนะคะอาจจะมีนะคะคนที่เคยผ่านการใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้วนะคะหรือว่าเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะที่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะเข้ามาถูกอกถูกใจเราก็ได้นะคะ ลักษณะของไพ่นะ King of Wands เนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุไฟนะคะก็คือคนที่เกิดอยู่ในราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูนะคะไพ่ถ้วยขึ้นมาเยอะนั้นนะคะอาจจะเป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุน้ำก็ได้ราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนนะคะแล้วก็ยังสามารถเป็นคนที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีนะคะแล้วก็คนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ได้ข้อดีของไพ่หมายเลข5ก็คือคนที่เขาเข้ามานะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีจิตใจดีเป็นคนที่มีคุณธรรมเป็นคนที่มีความโอบอ้อมอารีเป็นคนที่มีความจริงใจนะคะแต่ติดอยู่อย่างเดียวนะอาจจะไม่ตอบโจทย์เรา 100% นั่นเองนะคะส่วนอีกพลังงานหนึ่งที่แม่มดน้อยเห็นไพ่ separation ขึ้นมาเนี่ยแม่มดน้อยมองเห็นว่านะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีของแม่มดน้อยเพิ่งตัดสินใจหันหลังเดินออกจากความสัมพันธ์มานะคะด้วยเหตุผลที่ว่านะคะคนทั้งคู่นั้นนะคะมีความแตกต่างในเรื่องของความคิดเห็นทัศนคตินะคะบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถนะคะไปกันต่อได้นะคะแต่ถ้าใครที่มีปัญหานะคะเลิกลากับอดีตคนรักมา แม่มดน้อยมองเห็นไพ่6ถ้วยขึ้นมาเนี่ยหมายถึงจะมีโอกาสในการย้อนกลับมานะคะของคนเก่าๆที่จากไปนะคะแต่ก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีนั่นแหละว่าเราจะให้โอกาสเขาหรือเธอคนนี้หรือเปล่านะคะถ้าอยากจะให้โอกาสเขาหรือเธอคนนี้นะคะก็สามารถทำได้นะคะแต่ตัวเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเขาหรือเธอคนนี้ได้นะคะแต่สิ่งที่เราทำได้นั้นก็คือคงจะต้องยอมรับนะคะความแตกต่างแล้วก็ตัวตนที่เขาเป็นแล้วแหละแม่มดน้อยนะคะขอเป็นกำลังใจให้นะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีนะคะทุกคนมีความสุขขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยนะคะรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ